สวัสดีครับ วันนี้เราก็กลับมาอีกครั้งกับ INEX Channel สำหรับวันนี้เราจะมาตอบปัญหาเรื่องของเล่นชิ้นใหม่ของเรา ที่ชื่อว่าจอยไร้สาย พี เอส ทู Controller นะครับ ในคราวที่แล้วได้มีผู้ชมหลายๆคนให้ความสนใจตัวนี้อย่างมาก เพราะว่าสามารถใช้ควบคุมยนต์ไร้สายได้ แต่ทีนี้จะเกิดคำถามว่า ถ้าเราไปใช้กันหลายๆตัวสัญญาณจะกวนกันหรือไม่ คำตอบก็คือไม่นะครับ เพราะว่า จอยไร้สายของเราสามารถใช้งานพร้อมๆกันได้ถึง ยี่สิบ ตัว โดยที่แต่ละตัวจะมีคุณสมบัติในการ auto tune นะครับ ก็คือไม่ว่า receiver ตัวไหนต่ออยู่ จอยก็จะพยายามจูนกับตัวนั้นให้โดยอัตโนมัติ แต่สำหรับ auto tune นะครับจะมีปัญหาก็คืออย่างเช่นตัวนี้จอยหนึ่งจอยสองจอยสามจอยสี่ถ้าผมต้องการจะเชื่อมต่อจอยสองเข้ากับ receiver ตัวที่สอง แต่ถ้าทุกๆตัว receiver ทำงานมาพร้อมกัน มันจะเกิดปัญหาที่ว่ามัน auto tune แต่จูนกับตัวไหนล่ะ อาจจะไปจูนกับตัวนู้น ทั้งที่เราไม่ต้องการ เราต้องการตัวนี้ เราจะแก้ปัญหานี้ได้ยังไง สมมตินะครับ ผมเสียบตัว receiver ให้ตัวนี้คือหุ่นยนต์ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่นะครับ จะเห็นว่าไฟกระพริบนะครับ เพื่อรอการเชื่อมต่อจากจอยไร้สายของเรา ผมลองกดเปิด เห็นไหมครับ จอยที่สองไปเชื่อมต่อตัวที่สี่ ทีนี้ก็เกิดปัญหาคือ เฮ้ย จอยของผมไปเชื่อมต่อหุ่นยนต์เขา วิธีแก้ปัญหาคือ ให้เชื่อมต่อกับหุ่นยนต์ทีละตัวครับ หุ่นยนต์ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ ให้ปิดหุ่นยนต์ซะ ผมสมมติว่าการดึงออกก็คือปิดหุ่นยนต์นะครับ ก็คือปิดหุ่นยนต์ไว้ ผมลองเชื่อมต่อจอยที่สอง มันก็จะเชื่อมต่อกับ receiver ตัวที่สองแล้ว จากนั้นก็ให้หุ่นยนต์ตัวอื่นค่อยๆ เชื่อมต่อด้วยกันไปทีละตัวนะครับ สังเกตที่ไฟดีนะครับ เห็นไหมครับ ตัวที่หนึ่งเห็นไหมครับ วิธีทดสอบง่ายๆ คุณลองปิดจอย controller ดู จะเห็น receiver ของหุ่นยนต์ตัวนั้นกระพริบ นั่นหมายความว่าคุณเชื่อมต่อกับตัวนี้ พอผมเปิดอีกครั้ง ก็จะเป็นการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว สำหรับปัญหาต่อมาที่หลายๆคนชอบถามกันคือ จอยทั้งสี่ตัวนี้ ทำงานซ้อนกันหรือไม่ อย่างเช่น ผมกดหุ่นยนต์ตัวที่สองอยู่ดีๆ สัญญาณส่งไปที่ตัวที่หนึ่งหรือเปล่า อย่างที่ผมบอกตอนแรกครับ ตัวนี้มี Channel ทั้งหมด ยี่สิบ Channel เพราะงั้นคุณสามารถใช้ได้ถึง ยี่สิบ ตัวโดยสัญญาณไม่ซ้อนกัน ในโปรแกรมผมก็ได้เขียนไว้แล้วครับว่า ให้กดปุ่ม X แล้วปุ่มวงกลมแล้วแสดงบนจอ Unicorn ถ้าสัญญาณซ้อนกัน ผมกดปุ่ม X มันก็จะไปขึ้นตำแหน่งของจอยตัวอื่น มาดูที่จอยนะครับ อ่า หุ่นยนต์ที่หนึ่งกด เห็นไหมครับ อันนี้คือหุ่นยนต์ตัวที่สอง จะเห็นว่าวงกลมอยู่คนละจุดกันนะครับ หุ่นยนต์ตัวที่สาม และตัวที่สี่ นอกจากนี้มีปุ่มวงกลมด้วยนะครับ เห็นไหมครับ อ่า จะเห็นว่า ทั้งสี่จอยเนี่ยครับ สัญญาณไม่ชนกัน อ่า ลองกดพร้อมๆกันนะครับ ปุ่ม X เห็นไหมครับ อ่า จอยที่หนึ่งกด จอยที่สองกดรัวๆ จอยที่สามกดรัวๆ จอยที่สี่กดรัวๆ สัญญาณจะไม่แทรกกันนะครับ ซึ่งในบอร์ดตัวนี้ก็คือผมเขียนแยกจอยไปแล้วว่าจอยที่หนึ่งแสดงแถวแรก จอยที่สองแสดงแถวสอง จอยที่สามแสดงแถวสาม และจอยที่สี่แสดงแถวสี่ ถ้าสัญญาณแทรกกันก็จะเห็นว่าผมกดปุ่มสามมันควรจะไปขึ้นตรงอื่นด้วย อันนี้คือกรณีสัญญาณแทรกกัน แต่ในกรณีนี้อย่างที่ผมบอกไว้ว่า ยี่สิบ Channel คุณใช้ได้เลย เพราะงั้น หุ่นยนต์ ยี่สิบ ตัวของคุณสัญญาณไม่แย่งกัน สมมุติว่า ผมลองปิดการเชื่อมต่อทั้งหมดก่อน ปิดหุ่นยนต์ทั้งสี่ตัวออก ผมเป็นหุ่นยนต์ตัวที่สอง ผมเสียบเข้าไป อ่ะ สมมุติว่าผมปิด แล้วมีหุ่นยนต์ตัวอื่น มาแย่งไป อย่างเช่นตัวนี้ครับผม หุ่นยนต์ตัวที่สี่มาแย่งผม ผมจะแก้ปัญหายังไง สมมติว่ามีคนแกล้ง อ่ะ แอบซ่อนจอยไว้แล้วมาเชื่อมต่อ ทำให้ผมเชื่อมต่อไม่ติด เพราะว่าตัวนี้มันเชื่อมต่อตัวนู้นอยู่ วิธีแก้ปัญหาคือปิดหุ่นยนต์ซะ เราก็เปิดไว้ นี่ครับ เราก็แย่งสัญญาณได้แล้ว เห็นไหมครับ เพราะงั้นไม่ต้องห่วงเรื่องสัญญาณจะปนกันมั่วซั่ว